น้อยกิน
โอ้โอ้ มีแต่หมักไหม้หมักตอกเลยอันนี้เนาะ
มันฝรั่งแหละแครอทหมักอื้อเด็กแนวที่บำรุงสมองมันหั่นแหละ
มันฝรั่งแครอท โดย พี่น้องเนาะ สบายดีกันตอนค่ำตอนแรงๆเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่ตลาดลักแปดพี่น้องเนาะ พอดีนำพาทางน้องพาเฮากลับมาฮอด ที่พักอาศัยของทางบ้านไม่ตู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะบ่เชียงกับทางลุงพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็สิเข้าไป
โดยพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าไปตลาดก่อนพี่น้องเอ้ยไปซื้อในอยู่ในกินในยาก
โดย
ที่เข้าไปหาเราก่อนเนาะก่อนจะกลับบ้านพี่น้องช่วงค่อยค่ำลงแรงไปถามเบิ่งน้ำกันอีกรอบหนึง
โดย
เพิ่นสิกลับบ้านมื้อใดบัดนี้ พอเราสิมานอนพักอยู่นี่ก่อนและจังเดินทางมื้อบ้านหั้นนะ
โดยโดยโดยแม่น
มื้อใดเนาะลุงเนาะ
แม่นเลยเจ้า
ถ้าว่ามื้อใดก็จังเฮาประสานงานกับทีมงานก็มาส่งเรา
โดย จังว่ากันอีกเทื่อนึง
โดย
ว่าเพิ่นสิอยู่จักมื้อจักคืนเนาะเราก็
จากมื้อจากคืนหั้นนะเพราะว่าอยู่นี่ก็ แน่นอนเนาะการใช้จ่าย
แม่นๆ
หรือว่าจังใดก็ จังว่ากันพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปเลาะเบิ่งตลาดแลงก่อนบัดนี้พี่น้องอยู่ตลาดหลักแปดอยู่ลาวเฮานี่แหละเนาะ
โดย
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ลุงเนาะพาทั้งพ่อน้องพาพี่น้องเอ้ย
บุกตลาด เจ๊อิหยังมาเขาเอิ้นตลาดอิหยังเนาะตลาดกลางคืนนี่แหละตลาด
ตรงข้ามกับอันนั้นโรงพยาบาลมุกดาหาร
ข้างๆข้างๆบ่แม่นตรงข้าม
ตรงข้ามเนาะ
ข้างๆนะบ่เชียง
ข้างๆเนาะ
ข้างๆนะ ข้างโรงพยาบาลมุกดา
ข้างโรงพยาบาลมุกดา นี่มาตลาดแรงบ้านเฮาบ้านนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
ไป เบิ่งน้ำกัน เนาะฟู จอดรถไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย เงินกระเป๋าเงินแห้งเดี๋ยวบ่กล้าชดนี่เฉย
โดย ย่างแต่ตลาดลายดิ
ย่างแต่ตลาดลาย
ย่างตลาด
ลาวก็ไปไทยกับแม่นพี่น้องเอ้
<laughs>
ย ขาล่าลอยบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ น้ำกินก็ยังมึงแหน่
อดเอาบ่นี่กะ
บ่เอาจิบเอาเท่าน้อย
<laughs> อ่ะ พี่น้องเอ้ย โอ้รถลายเฮ้เนาะ
เจ้ายิ้มใส่ข่อยหยังน่ะนาง
รถลายพี่น้องเอ้ย
บ้าโธ่ ปิ้งหมูปิ้งเป็ดปิ้งไก่
มันยังลุงนี่คอนกุ้มนี่
นะ มาพี่บ่เสียง
ยังฝนตกบ่นี่
คือซีเมนฝนตกฝนลิ้นมาจัก มาทางห้านอ้ายเพิ่นนั่นว่าอ้ายเพิ่นก็ขายของนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยออมกบ
ออมกบลุง
โอ้ยอยู่เฮือนมันหลายโต
<laughs>
โดย
โอ้ระวังเด้อพลาดร่มเด้อนี่มีแต่น้ำ
สบายดีเอ้ย
โอ้ยตอนค่ำตัวได้งื้อมากยังนี่
เกียบไผสิมาขาย
ปาโร
ขายเลย
โอ้นี่เลยทางอ้ายเพิ่นอันนี้เนาะ
โดยนี่แหละลุงมาซื้อนี่แหละมื้อนั้นจะพ่อน้องเพิ่น สาเหตุที่มาพ่อน้องพามื้อนั้นกับมาอ้ายเพิ่นก็ได้
ขายปิ้งย่างอยู่นี่เนาะ
ซื้อซอยเอื้อยบ่ ซอยแม่บ่
ถุงได้นี่มากนี่
แพงดอก20,000 กีบขายเจ้าขายมื้อ25
ดี
อันนี้25
บ่
โอ้ยเจ้าแล้วเขาอยากแล้วแต่
ต้องพิสูจน์เบิ่งก่อน
ดี
มาเก็บน้าสาวอยู่เฮือนนี่ผู้นางอยู่เสือลายดอกไม้ดีเพิ่นฝากมาขาย
อ๋อ
เพิ่นมาขายเพิ่น
แคบ
เอาไปซองแบบบอก เรา
ได้แล้วบ่เฮีย
เห็นได้บาทเนี่ยซิมแล้วบ่
เอาไปซอง
ค่าเสียหายเพิ่นบ่นั่นและบาทนี่
เหยื่อพวกที่เราเหยื่อก็ต้องมาทิมนี่พวกนี้แหละพวกนี้ก็ได้พนักงานให้พอบังซักความสะอาดเอง
นี่ก็ได้
พวกรถ
ยังคือคักแน่แท้นี่เนาะ
เบิ่งพี่น้อง มาเคียบซองทุงเลย
เก็บสอง
ถุง
จาน
ฮะเนาะ
อ๋อปลาดุก
เอาบ่สองถุงนะ
โอ้ยฮอดบ่สุกมึงแน่ลุงเกเร
มะม่วง
อ้าว
กำลังฮ้อน
หิวข้าวเนาะ
เอาละซองนี่เอาละบ่ เขาเอาบ่เขาเอาบ่
เอาข้าวเหนียวลุง
อย่าเผาอย่าเผา
เดี๋ยวมีห่อนๆเลย
กินก่อนกินก่อน กิน KFC
เอาตอนเลย
แนะนำเลย
เดี๋ยวคนไหน
ทานเอื้อยกับอ้ายเพื่อนพี่น้องจิตใจดีแล้วเฮ็ดกับข้าวกระแซ่บ ตอนนี้น้องพากับผักอยู่เฮือนอ้ายกับเอื้อยเพิ่น
แม่น
น้ำพอน้ำแม่เพิ่นเนาะ
ส่งฮอดแล้ว
แซ่บพี่น้องแซ่บวันนี้ปลาดุกตัวเท่าไหร่ก็เอื้อย
ได้ได้มาซ้อนอ่ะ
จะบอกได้ว่ากินเนี่ยตัวละ50
ว้าย
อ๋อ
ตัว15,000 กีบ
ขายปิดตัว50ขายแล้วตัวใหญ่เนี่ย
โอ้หอมแท้เนาะ
หอมบ่
หอมหอม
ฮ้อนนะพี่น้องไม่เหมือนว่าบ่ฮ้อนนะ กินคืออยู่ป่าอยู่ดงขนาดอยู่ในเมืองไอ้นี่ได้
คิดว่าอยู่ผู้เดียวซะเนาะ
โลกนี้มันมีภัยทั้งสิ้นตอนหิวนะ คิดว่าเจ้าของกินผู้เดียวที่จริงเนี่ยคนบางทั่วโลก
แม่ นี่คนบางทั่วโลกคนเดียว
ย่างมันห่อนเนาะแซ่บว่ะ
เบิ่งด้วยขออนุญาต
ได้ผ่าเช็ดมือแล้ว
ອັນນີ້ມາຂຽບກັບຊີມແລ້ວ ເມື່ອກີ້ນີ້ປາຕົວນີ້ ຄັນຊີມແລ້ວນີ້ ຄັນບໍ່ເອົານີ້ເພິ່ນໃຫ້
ຊີມໄດ້ອີກບັດນີ້
ຮຽບຮ້ອຍເລີຍຕິ.
ເອື້ອຍວ່າຊີມເບິດໃນຮ້ານນີ້ແຮງດີແລ້ວວະ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນ ຊີມກະໄດ້ ກະໄດ້.
ຄັກອີ່ຫຼີບໍ່ອີ່ຫຼີ ເອື້ອຍ.
ໂອ້ຍເນາະ ອັນຜູ້ໃດລຸງ ຊິໄປເອົາປາເຜົາຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ເຈົ້ານະບໍ່? ເຈົ້າຢ່າປາເຜົາ ຂ້ອຍຊິຊ່ອຍເອື້ອຍເພິ່ນກ່ອນ ປາດຸກກັນມາ.
ໂດຍ
ອັນນີ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບຄົນອື່ນນະພີ່ນ້ອງ ລຸງຊິຊື້ມາກິນ ເພາະວ່າເຈົ້າຂອງມັກກິນປີ້ງປາດຸກ.
ແມ່ນ.
ຖ້າລວມຕົວນີ້ນຳແລ້ວກໍມາຂຽບນຳເອື້ອຍ.
ໂຕເທົ່າໃດນີ້ນະ ປາດຸກນະ ຄັກແທ້ນີ້ເນາະ.
40 ໄປ.
ໂອ້ຍເນາະ
40 ກໍພໍແລ້ວ.
ບໍ່ນະ ອັນນີ້ 3 3 3 30 45 ແລ້ວກໍມາຂຽບນຳອີກ. ຄິດເອົາໂລດໄດ້ເອື້ອຍ ຄິດເອົາໂລດໄດ້.
85 ເນາະ.
85 ເນາະ 85 ພັນ. ອັນນີ້ກໍອັນລະ 20 ນີ້.
ກິນເລ່ນໆ ເບິດເປັນໂຕ.
ໂອ້ ແລະນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ບໍ່ຊຽງຊິໄປຊື້ປາ ປາຫຍັງນະ?
ປາເຜົາ. ແຊບ ແຊບ ໄປເບິ່ງກ່ອນເນາະ ເຈົ້າວ່າອ້າຍເພິ່ນບໍ່ເປີດແທ້ບໍ່ຈັກ.
ມີໄຂ່ດ້ວຍນະ.
ມີໄຂ່ພ້ອມ. ຢາກໃຫ້ເບິ່ງໃນນີ້ ໄຂ່ນີ້ ໄຂ່ບັກໃຫຍ່ນີ້.
ກິນເຂົ້າ ໄຂ່ເນາະ ເຕັມເລີຍ.
ມາ ບໍ່ໄດ້ ອັນນີ້ນີ້ ມື້ນີ້ມື້ແລງນີ້ວ່າຊິບໍ່ກິນເຂົ້າ ເພາະວ່າໄປຊັ່ງນ້ຳໜັກເບິ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳໜັກຂຶ້ນ 92 ໂລ. ຄັນ 100 ໂລນີ້ຖືວ່າເປັນຄົນປ່ວຍໜັກແບບໃດ ຄວາມດັນເບົາຫວານເລີ່ມມາແລ້ວບັດນີ້ ເລີ່ມມາແລ້ວ
ໂລກຕາມມາແລ້ວບໍ່?
ແມ່ນມາ.
ດຽວນີ້ອ້ວນແຮງເລີຍດຽວນີ້.
ຂີ້ໄລ່ໂຕ
ຂີ້ໄລ່ໂຕແລ້ວ.
ເພາະກໍເລີຍແບບວ່າຢາກງົດອາຫານນະ. ໄຂ່ປາດຸກ
ເນາະ ໃສຍັງບໍ່ເບິດບໍ່ໄຂ່ນະ?
ຍັງໄງ. ເຈົ້າໄປຖາມທີ່ມາທີ່ໄປຂອງນ້ອງເພິ່ນພຸ້ນ ເຈົ້າຢ່າມາຈີ້ໃສ່ຂ້ອຍຫຼາຍ. ຖາມມາ
ຮູ້ເບິດເດ້.
ຮູ້ເບິດບໍ່?
ມີແຕ່ວ່າພຸ້ນແຫຼະ ມັນຊິເຂົ້າໄປ
ເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ FC ເບິ່ງ ຕ້ອງກິນປາດຸກຕິ.
ນ້ອງເອີຍ
ເນາະ.
ໂດຍ
ຫໍ່ກ່ອນນະລຸງໄປ.
ຮະ?
ຫໍ່ກ່ອນ ຫໍ່ກ່ອນໄປ.
ຫໍ່ໄດ້ໃດ ມັນຊິເບິດແຫຼະ. ພູດ
ອາຍເພິ່ນນີ້ກົວ ອັນນີ້ເບິ່ງແດ່.
ອາຍໃຜນະ ນີ້ຄົນກັນເອງເທົ່ານັ້ນເດ້ນີ້ນະ.
ວ່າກໍໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ອາຍເດ້ ອາຍແລ້ວເພິ່ນມາດຸເດ້.
ພໍແລ້ວລຸງກໍໄດ້ ເຮັດໄດ້ແລ້ວບໍ່ເອື້ອຍ?
ໄດ້ ໄດ້
ໄດ້ແລ້ວ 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 ໄດ້ແລ້ວ.
ຈ່າຍກ່ອນບັດນີ້ເນາະ ຄ່າເສຍຫາຍ.
ຈ່າຍຄ່າເສຍຫາຍເອື້ອຍເພິ່ນກ່ອນ.
ປາສະຫວັດ.
ເອື້ອຍອະ
ເຕີມແດ່.
ອັນນີ້ຝາກໄວ້ກ່ອນເອື້ອຍເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ
ອັນນີ້ຝາກຖິ້ມນຳເທົ່ານີ້ກໍໄດ້.
ເອົາໄວ້ໃສ່ແມວ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຂຽບສອງເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະປາດຸກສອງໂຕ ຝາກໄວ້. ໂດຍ ອ້າຍຂອບໃຈຫຼາຍໆ 85,000 ແລ້ວຫວາ? ແມ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ໄປ ບັດນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ປີ້ງປູປີ້ງປາປີ້ງເປັດປີ້ງໄກ່ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕະຫຼາດຫຼັກ 8.
แซ่บทุกอย่าง ยกเว้นศอกอ้ายแล้ว
<laughs>
ฮะบ่กล้าดอกเพิ่นบ่กล้าดอกพี่ทั้งพี่ไปหัวกันแซวๆนะ โธ่ขายไก่ทอดพี่น้องเอ้ย
อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งปลาเผาก่อนพี่น้อย
โดย
เดี๋ยวไปซื้อฝากทั้ง อันน่ะพ่อน้องพาและทั้งตู้เพิ่นเนาะ
โดย
ก่อนจะเดินทางกลับบ้าน
เจ้า
อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่บ้านเฮาพี่น้อย
แม่นตลาดยามแรงๆ
ตลาดแรง
โอ้ลูกปืนใหญ่บ่เสียง
ใช่
เจ้าบ่เห็นว่าตั้งเทเลอร์อยู่หั่นน่ะ
โคตรเละอันนี้เนาะ
โอ้ยปกติเคยเห็นแต่อยู่เชฟโปนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มันหลงมันเหลือมาแต่ทางไหนอันนี้นะ
โดย บ่เห็นแล้วลุงเลย
ปลาเผาบ่ว่านี่ไหน
บ่ เชียงเห็นแล้วแนวกินนี่
แนวกิน
เพราะว่าเขาเที่ยงยังบ่ทันได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยเดินทางมากะ
โดย
โดย นะ
เจ้าเห็นยังแนวกินน่ะ
เฮ้ยนี่เด้นี่
ลูกชิ้นนี่
ลูกชิ้น
โอ้ยเอาลุงบ่เอาน้ำได้
บ่เอาบ่ลุง
บ่เอา
โอ้
ใส่มาก่อยจับกล้องก็ได้มา เจ้าสิกินมั้ง
เฮ้นี่เบิดแล้วนี่เนาะ
ใช้เอื้อยเบิดบ่นั่นน่ะ อ๋อ
โอ้หากำลังเผา
โดยสบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
ชายเผา
โตหุ่นทางอ้ายเพิ่น
โอ้นี่กะ
โดยฮะ ป๋อ
มักแบบไหน
มี มักแต่ว่าลุงนี่มักอย่างเดียว
ยิง
มักเส้นมักเส้น
มักเซ็ตเนาะ
เส้นเส้นยิงยงนี่บ่เอาเส้นอย่างเดียว เอื้อยแล้วหัว
<laughs>
สไตล์แล้วว่า มาบ่ใกล้บ่ได้หรอกคันเส้นแล้วว่ะ
อัน เอาปลา สามชุด
เอาไปสามชุด
ฮะ
ฮะ
ได้แต่สอง โอ้ยเนาะ
อยากได้สามได้แต่สอง
โดย เอาในไหนสะบัวเชียงซองกระซองได้ไหน
ฮะ สองกับสองแล้วใช่เนาะ
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
เลยให้ เบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้องหิวเข่าวเด้ ไม่เด้นี่
ฮะ ฮะ
ใส่กรอกเนาะ
ไม่ ฮอทดอกบอกด้วยยังไงเนาะ
ตลอก
ลุงเฮิมบ่ชื่อซื้อบ่ เบิ่งเอาบ่ชื่อบ่
โอ้ย คำเข่าคำอันนี้เพิ่น
กินต้มหิวเข่าบ่
ตอนหิวเข่ามื้อนี้นี่ซีมมาซื้อเมื่อกี้นี่ปลาดุกเบิดตัวหนึง
มาซีม
ซีม มาเขียบอีกประมาณอยู่ ครึ่งหน่วยพี่น้องเอ้ย
ซีมว่ามันหวานหรือบ่
แม่นซีม โดยไอ้ส่วนหลายนี่เฮิมๆนี่แซ่บเบิดพี่น้องเอ้ย
ผักกา
มะม่วงเฮิมบ่ ອີຫຍັງກໍຕາມແຕ່ວ່າແຕ່ເຫີມ ຄັນສຸກນີ້ຊິເລະເດ້ ຄັນເຫີມນີ້ພໍດີມັນ ເພິ່ນວ່າເນາະອ້າຍເນາະ. ນັ້ນ ເຫັນບໍ່?
ແຊບເນາະ ພໍດີເຫີມເນາະ.
ພໍດີເຫີມນີ້ແຊບ. ເອົາຫຍັງກໍຕາມແຕ່ເອົາເຂົ້າຂ້າງເຈົ້າຂອງເບິດຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລວມກັນກິນນີ້ຄັບ ລຸງບໍ່ເອົາບໍ່ນີ້?
ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້ ໄດ້ສອງຊຸດເນາະເອື້ອຍເນາະ. ຊິຍ່າງສ່ຳນີ້ແຫຼະພໍເລີຍວ່າ ຫຼືວ່າແນວໃດນະ? ຍັງ
ເດ້ ຈຳເພິ່ນມາຕົວໜຶ່ງ.
ເອົາຊະເນາະ ໄດ້ຢູ່ສອງຊຸດ. ໂອ້ ຂາຍລ່ຳຂາຍດີ ດຽວຂາຍມານນີ້ເນາະ ຍັງບິນຢູ່ກັບ
ຍ່າງນຳ ຍ່າງນຳກໍບໍ່ທັນໄດ໋ລາວວ່າ.
ລູກສາວກໍແອບແອບໄປເຂົ້າກ້ອງ.
ໂອ້ ແທ້ນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ອີຫຼ້າເພິ່ນມາແຕ່ໂຮງຮຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້
ມາກໍຄືເກົ່າແຫຼະ ຂາຍເບິດແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຊ່ອຍເກັບຮ້ານ.
ບໍ່ໄດ້ ລາວຊິຍ່າງໃໝ່ຢູ່ເດ້ ບໍ່ຊຽງເອີຍ. ລາວຊິຍ່າງໃໝ່ອີກຢູ່.
ຍັງຢູ່.
ຍັງແຫຼະ.
ໂອ້
ໂດຍ ມາອີກຮອບຄ່ຳກໍໄລ່ອີກໄດ້ແລ້ວວ່າ.
ຄື 20 ໂລນີ້ແລ້ວວ່າ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ໄດ້ມື້ລະ 10 ລ້ານ.
ປໍ ຂາຍປາໄດ້ມື້ລະ 20,000 ບາດ.
ມື້ລະ 20,000 ບາດ.
ອ້າຍເອີຍ ເອົາວິຊາໃຫ້ນ້ອງນຳແດ່ກວ່າ ເຫັນວ່າກໍໄດ້.
<laughs>
ເອົາ
ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາສອງຊຸດ.
ເອົາລູກຊີ້ນ ລູກຊີ້ນໃສ່ແຈ່ວເພິ່ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວກໍອັນນີ້ຈິ້ມແມວໂລດ ອັນນີ້ມີຖ້ວຍຢູ່ບໍ່? ໃສ່ຖົງກໍໄດ້.
ໃສ່ແຈ່ວ
ບໍ່ແຈ່ວໄດ້ ຢາກໃສ່ນ້ຳຈິ້ມ.
ແລງກໍເບິ່ງຄລິບເຈົ້າຂອງ.
ໂດຍ ໃສ່ຊຸດ ມາແຕ່ໂຮງຮຽນແລ່ນເຕັ້ນມາເນາະ.
ຢູ່ ປໍໄດ້ນີ້ ດຽວຂຶ້ນ ມໍ.
ໂອ້ຍ ຖາມມາຢູ່ ປໍໃດ ຊ່ຳປານນີ້ຍັງຢູ່ ປໍ ບໍ່ຈັກເວົ້າໄດ້ ຂ້ອຍກໍໄດ້. ມໍໃດ ມໍໃດ?
ໂອ້ ຢາກອັນນ່າ ຖາມຄອນເທັນກັບນ້ອງເພິ່ນຊື່ໆ ວ່າເພິ່ນຊິຕອບແບບໃດນະ.
ມໍ 5 ແລ້ວ
ເນາະ.
ສາວ ມໍ 5 ແລ້ວ ຕຳຕໍ່. ດີບໍ່ ເພິ່ນຖາມນັ້ນ.
ບໍ່ແລ້ວ ຊິ ຫຼັງຈາກປິດກ້ອງກ່ອນຊິກິນ. ອັນເທົ່າໃດເນາະ?
ຕອນຫາກ້ອງກິນໜ້ອຍເອົາບໍ່?
ເທົ່າໃດເອື້ອຍ?
130,000 ລູກຊີ້ນເທົ່າໃດລູກ?
ເອົາເລີຍ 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 ຍ່າງເຂົ້າມາຊື້ເລີຍເດີ.
ເອົາເດີ
ລູກຄ້າເພິ່ນ ທັງລູກຄ້າເອື້ອຍເພິ່ນ ເພິ່ນຢ້ານກ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າກໍບໍ່ຕ້ອງຢ້ານກ້ອງກໍໄດ້ ເຈົ້າບໍ່ແມ່ນຕໍ່ແມ່ນແຕນ.
ໂດຍ 148,000 ເນາະ.
ປາສອງ
ປາສອງຊຸດ.
ປາ 65.
ໂດຍ.
130,000 ແລ້ວ 65 ກໍ 130,000 ແລ້ວ.
138,000.
ເອີ 8,000
38.
38.
ເຮີ້ຍ ໂນ ໂນ ບໍ່ໄດ້ແບບນີ້. ແຕ່ເນາະ ຊຸດໃດເນາະ ນີ້ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ແມ່ນ.
ຮະ?
ຕົວນ້ອຍນະ.
ຢູ່ພີ້ເນາະ ຈຳໂບ້ເນາະ ຂອງເຮົານະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ໂອ້ຍ
ໂທ້ โคตรเละนี่พักกาเบิดให้เบิดสวน
ยังเกาะ
บ่พักเอามาเบิดให้เบิดสวนนี่เหรอ
โอ้
มาเมื่อใดก็บ่ได้เต็มที่เนาะ
ยุมเมายุมเมาติ เอาโดย เฮ็ดจังไดต่อเฮาบัดนี้เข้าไป
แม่นเข้าไปหาทางน้องพาก่อน
โดยเอาโอเคเนาะพี่น้องซั่นนะเนาะ
เนาะ พูดละไปพ้อกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ กลับมาอยู่หน้าบ้านเรือนซานของทางแม่ตู้นำกันอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเนาะ อันนี้เต้าหู้พี่น้องเอ้ย ชื่อเพิ่นเต้าหู้ มามื้อนั้นก็ฮ้องไอ้หู้คักปานหยังเนาะ ปาโรเนาะฮะพ้อกันตอนค่ำตอนแลงพอสิเดินทางกลับบ้านเนี่ยแวะมาก่อน เนาะเป็นนี่ใดเนาะ
ก็ตื่นนอน
หากระตื่นนอน
เจ้า
โอ้ โดย ฮะ ไม่เฮาเนี่ย ยังทันได้กินข้าวกินน้ำบ่
ยังแม่เพิ่นกำลังเฮ็ดกินให้นี่ล่ะ ไปสับหมูแล้วก็ต้มข้าว
หมูกับต้มข้าว
เจ้า
บ่ฮ้อนบ่พัดลมถึงอยู่บ่
ฮ้อนอยู่เจ้าฮ้อนอยู่ เอามาบ่เป็นหยัง
เป็นได้ใดตั้งอันยาตัวนั้นน่ะท่านได้ลองกินเบิ่งบ่
ยัง
ยังอยู่เนาะ
จังหน่อยประมาณ6 โมง 6 โมง 6 โมงเบิ่งก็6 โมง
โดย
เจ้า
แต่ว่าถ้าคืออันเพิ่นแนะนำมาก็มีแต่ว่าถ้ากินเนี่ยก็คือ มื้อถัดมาก็แม่น
6 โมงแลง
6 โมงแลงคือกันเนาะ
เจ้าเจ้า
อ๋อ ต้องเวลาต้องตรงเนาะ
โดยแม่นแล้ว
โดย
หิวเขาอันนี้ หิวเขาอันนี้อาปาก
หิวข้าวบ่
อาปากอีหล่ะอาปาก
โอ้เนาะ
เรียกปากเรียก
เพิ่นอยากเข้าเนาะเห็นข้าวหลายๆ
โดยแม่นแล้ว
โดย ต้มปลาหรือว่าต้มมันพวกต้มจืดต้มหยังสิเนาะ
แม่น ต้มผสมอะไรพวกแครอทบำรุงอีหลาเนี่ย
เกี่ยวกับบำรุงสมองเนาะ
เจ้าเจ้า
เนาะอันทางมีตู้เพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นบ่
แม่น
โธ่เนาะ โดยนะพอดีอันบ่เชียงชื่อปลาเผามาอยู่เนาะชุดหนึง
เจ้าเจ้าเจ้า
เข้าไปเบิ่งพุ่นได้บ่เนาะ
ได้ได้เจ้า
เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
โดยได้
อาจจะ เดี๋ยวไปทักทายทางแม่ตู้เพิ่นอยู่อยู่บ่
เจ้าเจ้าแม่ตู้อยู่เลยติพ่อใหญ่
บ่อยู่เนาะ
บ่อยู่
ยังเพิ่นมาเป็นอันนั้นไปตลาด
โดยมีแต่แม่อีนาง
โดย
เฮ็ด
ฮะแต่บ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอันนั้นก็ได้เนาะ
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวเฮามาไปเบิ่ง
โดยโดย
โธ่เนาะผู้พี่น้องเอ้ย เพิ่นนี่มาแล้วก็เฮ็ดแนวอยู่ในกินให้เลยเนาะ โอ้เฮ็ดกินเย้หอมแท้เนาะ <laughs> สบายดีเด้อเนาะ แล้วว่าสิเดินทางกลับ เดี๋ยวแวะเข้ามาก่อนว่า ป้าเนาะ สบายดีเด้อแม่เด้อ
โดย สบายดี
อ๋อ เฮ็ดหยังเด้ให้ลูกหลานกินบัดนี้เนาะ
ต้มจืดใส่ ใส่มันฝรั่ง ใส่หยัง แบบอาหารให้คนน้อยกิน
โอ้ โอ้ มีแต่หมากไม้หมากตอกเลยอันนี้เนาะ
มันฝรั่ง แหละ
มันฝรั่ง แครอท
แนวที่บำรุงสมองมันน่ะ
โดย โดย
และพวกผู้ใหญ่ก็สิแกงหน่อไม้
โอ้
แกงหน่อไม้ อ่อมหอย แกงหน่อไม้
โดย
ผู้ใหญ่ อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละ
โอ้ หม้อเขาเนาะ โอ้ เยอะนี่ อันนี้เป็นอันน่ะหมูเนาะ
โดย แม่น ຊີ້ນໝູ ຕົ້ມໃຫ້ອ່ອນໆ ໃຫ້ເປື່ອຍໆຊະກ່ອນ ຈັ່ງເອົາອັນນີ້ລົງວ່າ.
ເດືອດໃນຕົ້ມແລ້ວກະ ແບບນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາເຂົ້າໃສ່ບໍ່ແມ່?
ບໍ່ ເຈົ້າ ອໍ ແມ່ຫຸງເຂົ້າເດ້.
ອໍ ຫຸງເຂົ້າຢູ່ພຸ້ນເນາະ.
ຖາມລູກສາວ ຖາມແມ່ເພິ່ນນີ້ວ່າກິນເຂົ້າເມັດໄດ້ແລ້ວ.
ເຂົ້າເມັດໄດ້ແລ້ວ.
ໂດຍ. ເຂົ້າເມັດ
ເຂົ້າເມັດໃສ່ກັບອັນອາຫານການກິນຈັ່ງອື່ນໄດ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍເລີຍວ່າໃຫ້ກິນເຂົ້າເມັດເອົາ.
ໂດຍ.
ແລ້ວເຮົາກໍຊິພະຍາຍາມວ່າບໍ່ໃຫ້ສະໝັກ ຄັນເຮົາກິນປະເພດນີ້ ເຂົ້າປຽກນີ້ເຂົາຢ້ານສະໝັກ.
ແມ່ນໆ.
ກະປຽບສະເໝືອນຜູ້ໃຫຍ່ເຮົາແລ້ວ ຖ້າວ່າກິນເຂົ້າຕົ້ມເຂົ້າປຽກຫຼາຍກໍຊິບໍ່ແຂງແຮງ ເຮົາຕ້ອງໃຫ້ກິນເຂົ້າເມັດໄປນຳ.
ເອົາວ່າງ່າຍໆຊະ ມັນ ຖ້າເຮົາກິນແຕ່ແນວດຽວແລ້ວມັນເມື່ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ກິນຂອງພວກນີ້ໄປນຳ ຖ້າເພິ່ນກິນໄດ້ແລ້ວເນາະ ຄ່ອຍຝຶກຄ່ອຍນີ້ໄປ.
ເຮົາກໍຄ່ອຍຝຶກໄປນຳຫັ້ນແຫຼະ.
ເພາະວ່າທັງຄາງທັງຫຍັງເພິ່ນກໍຄ້ຽວຫຍັງໄດ້ເດ້ເນາະ. ເລີ່ມນັ້ນໄດ໋ ອັນນີ້ນັ້ນທາງຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ກໍຍັງວ່າເສຍດາຍ ບໍ່ພົບບໍ່ພໍ້ອັນກອງຊ່ວຍເຫຼືອຄືພວກເຈົ້າ ແຕ່ຄາວເພາະໂຊເດ້ວ່າ ກໍຍັງວ່າ ເພາະໂຊຫັ້ນແມ່ຫັ້ນນ້ຳຕາຄູດລົງໄປກິນ ເງິນບໍ່ມີ.
ໂດຍ.
ພໍ່ເສຍໄດ້ປະມານເດືອນກວ່າ ພໍ່ເປັນພະຍາດເບົາຫວານກັບຄວາມດັນມາຄູ່ກັນ. ບັດນີ້ເງິນຊິຕໍ່ຢາໃຫ້ພໍ່ກໍບໍ່ມີ ບັດນີ້ອາໄສແຕ່ລູກຊາຍຜູ້ດຽວ.
ໂດຍ. ອັນນ່າ ແມ່ຢູ່ນີ້ບໍ່?
ແມ່ຢູ່ໜອງໂກມໄດ້ ເອົາຫຼານນ້ອຍມາເຂົ້າໂຮງຮຽນ.
ມາແຕ່ໜອງໂກມພຸ້ນເນາະ. ແມ່ນ. ປ້າ ໜອງໂກມເຄືອເຂົາກາດບໍ່?
ໂດຍ.
ປ້າ ຄືມາໄກແທ້?
ເອົ້າ ກໍເພາະວ່າແມ່ຕູ້ຢູ່ເຮືອນນີ້ແຫຼະ ເປັນເອື້ອຍກົກຂອງແມ່. ອໍ ເປັນເອື້ອຍກົກ ແລ້ວກໍເຈັບໄຂ້ໄດ້ປ່ວຍແຕ່ລະເທື່ອ ພໍ່ຜູ້ເສຍໄປແລ້ວນີ້ ທ່ຽວມາໂຮງໝໍນີ້ຕະຫຼອດ ກໍທ່ຽວມາໂຮງໝໍຍາມໃດກໍມີແຕ່ແລ່ນມາຫາເອື້ອຍຜູ້ນີ້ນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍບໍ່ຮັ່ງບໍ່ມີ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຫັ້ນມີນ້ຳໃຈວ່າເບິ່ງໄປສົ່ງເຂົ້າ
ເບິ່ງແຍງເພິ່ງພາໄດ້ເນາະ.
ເງິນຄຳອັນໃດເຮົາບໍ່ພໍກໍຕ້ອງເພິ່ນກ່ອນວ່າຊັ້ນຊະ.
โดยใช้ลานผู้ใด
อันดี นี่หน่อย
ผู้หญิงบ่
โดย
ผู้นี้เนาะป้าดชื่อหยังนี่
ทุยาไหมลูกทุยาทุยาพอได้ไหมลูก
<laughs>
ลูกสาวแม่ก็สิอายุก็สิอ่อนกว่าเจ้าบริสิกว่ากัน
โดย
กว่านี่ พอตายป้าแล้วก็มีแต่แม่กับแม่อีนี่น้อยแหละ
อันอีหลากินนี่บ่
กับหลานนี่
อ๋อ
พ่อก็หากะเสียได้ประมาณเดือนกว่าก็ยังว่ามื้อพ่อเสียนี่ แม่มีเงิน50,000กีบ บ่จักแม่งสิเฮ็ดเลยแหละกัน มีอันพี่น้องอยู่บ่แม่นพี่น้องเพิ่นก็เป็นคนอื่นเพิ่นเป็นเอื้อยของเสี่ยว เพิ่นก็ โทรมาว่าอันมีเขาส่งข่าวไปบอกนะว่าผู้นั้นผู้นี้เสียอะไรเด้อเพิ่นก็เลยว่า อีดูต้นมันเพิ่นน่ะ โอนมาให้100เข้าบัญชีผู้นั้นผู้นี้แหละเขาก็เลยเอามาให้แม่หั่น
แบบซอยเนาะสมทบซอยเดือ
โดย และแม่ก็บอกฝากขอบใจเพิ่นโอ้ยขอบมุกขอบใจเด้อแม่ป้าเอ้ยว่าที่ว่าเป็นคนมีน้ำใจสูงส่ง เพิ่นก็แล้วเขาก็เอาเงินมาให้ว่าเพิ่นฝากมาช่วยเด้อเท่านั้นเท่านี้โอนเข้าบัญชีเขาแต่ว่าเขาก็บ่แม่น อัน กองช่วยเหลือคือพวกเจ้าดอกแบบเขาคนในบ้านเฮาธรรมดาสามัญ
โดย
แล้วบัดนี้ ผู้อยู่ อันนั้นอยู่ดงบางหั่นอีกว่าอันเจ้าไปยังอ่ะข่อยคือโทรหาเจ้าบ่ได้โอ้ข่อยมาเฮือนอันผู้นั้นผู้นี้ว่าผัวมันตายว่ะ มันให้อยู่ว่าเงินก็บ่มีโอ้ยข่อยสิซอยมันได้100เพิ่นว่าผู้นั้น
<laughs>
สุดท้ายมาก็เลยได้250เหรียญเพิ่นโอนมาซอ้ย
โอ โดยเพิ่นฝากมาซอยเนาะ
โดยแม่ก็เลยได้เงิน
โดยโดย
ออกตลาดตะลี่ผู้ไปออกตลาดตะลี่ให้ก็คือเอื้อยผู้นี้แล้วก็เอื้อยผู้อยู่ในห้องหันซอยกันนะกะจันโอ้ยจังว่าน้ำตาลคุบพึบๆลงเลยแม่นะพอใจขาดมีเงิน50,000กีบ
โดยโดย <laughs>
ยกแต่ปัวกันมานั่น6
เนาะ
ปีดีๆบ่เหลือ50,000กีบสิไปใช้ เบิดยากินไปต่ออยู่ไสเจริญ บ่มียาอยู่หันใครยาแม่อีมีแต่อยู่ไสเจริญ
โดย
ต่อยาแล้วก็กินก็กินได้แต่ข้าวเจ้าบัดนี้ข้าวเจ้าก็โลนึง10 ปลายพันเนาะ จนบ่ฮู้แนวสิเฮ็ดจังว่า
อันนี้นั่นแม่น่ะไปๆมาๆแบบนี้อยู่นี่เนาะ
ไปๆมาๆเอาหลานน้อยนี่มาเข้าโรงเรียน บัดนี้แม่น่ะ ปัวกัน
เนาะทางนี้ก็เครื่องกะเกียมเนาะใส่แกงหน่อไม้ อยากมืดนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ดูเนาะ ดูอ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดกินก่อนซะพี่น้องเอ้ย โดย กลับมาหาทางอีหลาก่อนบัดนี้เนาะ
เจ้าก็ให้บุญวาสนาสูงส่งลูกเอ้ยเจ้า
โดยเจ้า อ่ะเนาะ ดู กลับมาพี่ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ เบิ่งได้เด้อบ่ เออ <laughs> เนาะ อ่ะโอเคบัดนี้พี่น้องครับมาพี่รอบหนึงบัดนี้เนาะกำมือตื่นตาได้บัดนี้อยากเร่งด่วนในจักหน่อยเนาะ
จ้า
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึงเนาะบ่เชียงไปเอาปลาเผามาให้ก่อน
โดยจ้าจ้าบายดีจ้า
พี่น้องเนาะ
โดยโดย
ถือว่าปากข้างเพิ่นก็อ้าได้นั่นแหละเนาะคือว่ารู้สึก
โดยอาปากอีกนะอาปากกินข้าวไหม
อยากเข้าแล้วแม่นอ้าโลดเนาะ
อาปากอาปาก อาปากจ้า <laughs> อาปากอยากกินข้าวเลยนี่ แม่ยังกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่เจ้า
โดย อ่ะอีกจักหน่อยเนาะก็แล้วแหละ
เจ้า
เนาะมื้อนี้ถือว่าเป็นคืนแรกเนาะ
โดย โดยโดยแม่คืนแรก
บัดนี้พังเบิ่งจักมื้อสิได้เดินทางเมื่อพุธ
นอนอยู่นี่วัน3 คืน
ประมาณ3คืนเนาะ
3 คืนแล้วได้สิกลับบ้านต่อเจ้า
โดย อ่ะโอเคบ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าอยู่นี่ก็
โดย
บ่เชียงก็สิเข้าวนเวียนมาซุมื้ออีดอกเนาะ
โดยโดย
โดย ฮะก็มีแต่ว่าเบิ่งแยง บำบัดน้องเพิ่น
โดยโดยเจ้า
ตามทั้งท่านหมอแนะนำมาแล้วก็ทั้ง
เจ้าเจ้าเจ้า
FC พ่อแม่พี่น้องเนาะ จังได๋ก็นี่แหละพี่น้องเริ่มดีขึ้นตามลำดับขั้นตอนเลยเนาะ
โดยโดย
เป็นกำลังใจให้ฮะกับข้าวกับน้ำเด้อ
โดยโดยโดย
กำลังมาสมทบเนาะกินอยู่นำกัน้นั่นแหละ
ขอบขอบใจหลายๆเด อลุงเชียงขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
โดย
ขอบใจหลายๆเจ้า
เป็นปลาเผาเนาะเผามาใหม่ๆเลยไปซื้อจากห้างเลยควันกุ้มๆเลย
โดยโดย เจ้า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 ขอบใจบ่าวเชียงหลายๆเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อไปไสไกลให้คนหักคนหอมเด้อได้เดินทางปลอดภัยเด้อเจ้าสาธุเจ้า
โดย โดย ฮะเนาะพุ่นละเดี๋ยวบ่เชียงมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อเนาะขอเดินทางกลับก่อนบัดนี้มีก็
โดย โดยโดยเจ้าเจ้า โดยโดยโดยอยากกินข้าวให้ไงสองมือสองมือ
เนาะ มานำกันพี่น้องเบิดมื้อเบิดคืนเนาะ
สองนิ้วดู สองนิ้วดูเจ้าสองนิ้วสองนิ้วโดย
โดย
สองนิ้วเจ้าเจ้า
<laughs> โอเคเนาะ
อยากกินข้าวเลยดิอ้าปากอ้าปาก
ฮะ
อ้าปากกินข้าวอ้าปาก อ้าปากกินข้าวอีกละ โดย
ฮะโอเคเนาะสบายดีเนาะอ้ายเนาะ
โดยโดยโดยสบายดีเจ้า
โดย พี่น้องเนาะตัดหน้ากล้องมาก็อยู่ถนนหนทางบัดนี้พี่น้องเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ย่านตกลงมาอยู่ผะแดงนี่พี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่เนาะถือว่าเป็น ช่วงฤดูฝนตกพี่น้องเอ้ย ถือว่ามาฮอดจอดถึงเป็นสิทธิเรียบร้อยพี่น้องเนาะทางน้องพาเฮาพี่น้องเอ้ยไปรักษาหรือว่าไปตรวจ เบิ่งร่างกายเราพี่น้องเนาะอยู่ทางโรงพยาบาลมุกดาหารพี่น้องเอ้ย3 คืน 4 มื้อ เนาะมื้อที่4ก็กลับมายังบ่ทันค่ำพี่น้องเอ้ย ผลตรวจออกมาก็ แบบเดียวกันพี่น้องกับทาง แม่เพิ่นวิจัยมาอยู่ทาง โรงหมอแขวงสะหวันนะเขตเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเป็นโรคเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นก็กลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาบำบัดอยู่บ้านต่อบัดนี้เนาะเราก็จะอยู่อันน่ะเฮือนทางแม่ตู้นี่ จัก3 มื้อแล้วบ่พี่น้องถามบ่เสียงถามเพิ่นกินนี่ก็ ให้อยู่จัก 2-3 มื้อก็จังว่าเคลื่อนย้ายก็จัง ว่ากันบัดนี้พี่น้องเนาะ บ่เสียงกับทางทีมงานก็จะขึ้นไปส่งเราไปเบิ่งนำกันเนาะว่าบ้านเฮือนซานหน้าช่องเรา เป็นแบบใดที่มาที่ไปกินจังใดอีกนำกันอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะ เงินสมทบมากะตอนนี้กะ ยังกะ ประมาณ บ่หลายปานใดดอกพี่น้องเนาะตามที่เราแจ้งมาเพราะว่าจ่ายค่ารถตู้ไป 2,500 บาทพี่น้องเอ้ยประมาณ 6-7 พันนั่นก็เก็บไว้จำนวนหนึ่งไว้ให้เราใช้จ่าย ไปรับยาต่อไปแหละพี่น้องเนาะ หน่อย ป้าโรพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องกันไปเบิดสุขุ สู่คนแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าหนึ่งมาน้ำใจพี่น้องเอ้ย ทางครอบครัวเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะ ต้อนรับเป็นอย่างดีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ต้อนรับอย่างดีเลยพี่น้องเนาะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ต้อนรับแบบว่าสุดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยตามบ่เสียงเห็นเนาะ ถือว่าเป็น จิตน้ำใจนี่งามพี่น้องเอ้ยทางแม่ตู้เพิ่นเนาะ แบบว่าเอาง่ายๆซะทางแม่ตู้เพิ่นนี่ ไผก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นเห็นแบบคนสงสารเพิ่นก็รับมา อยู่นำ แบบคือทางน้องภาเฮานี่แหละพี่น้องเนาะตามที่เพิ่นแนะนำมา ยายที่แนะนำมากินนี่พี่น้องเอ้ย นั่นเราก็อยู่ทางหนองโกมไปๆมาๆเอาหลานมาเลี้ยงแล้วก็มาอยู่นี่ กินอยู่นี่เนาะค่ำตอนแลงแล้วก็เมื่อพุ่นนะพี่น้องเอ้ย เท่ากับเป็นครอบครัวเดียวกันบัดนี้เนาะ เด้อพี่น้องเอ้ย โดยจังใดก็พี่น้องเนาะสำหรับบ่เสียงพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะ ที่ติดตามแล้วก็รับชมพี่น้องเนาะคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเด้อพี่น้องเนาะแล้วก็ที่บ่ข้าม โฆษณาให้พี่น้องเนาะ ลุ้นนำกันตั้งแต่พุ่นแหละพี่น้องเนาะเริ่มต้น ที่เฮาได้พาทางน้องพาไปมาก็กลับมาแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ จังใดก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจ ทำการทำงานกับธุรกิจเด้อพี่น้องเนาะราบรื่นให้โชคให้มานตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะอ่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะสบายดี